สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Crypto News นะคะ ประจำวันที่ 14 มกราคม 2026 ค่ะ วันนี้เรามีเรื่องที่ดูเหมือนจะเป็นข่าวเศรษฐกิจใหญ่ ๆ นะคะ แต่ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยมันส่งผลกระทบโดยตรงถึงกระเป๋าเงินของนักลงทุนคริปโตอย่างเราๆเลย นั่นก็คือตัวเลขเงินเฟ้อหรือ CPI ล่าสุดจากสหรัฐที่เพิ่งประกาศออกมาค่ะ
ใช่เลยครับ เรื่องนี้เหมือนเป็นคลื่นใต้น้ำที่ค่อยๆ ก่อตัวขึ้นมาเลยนะ คือตัวเลข Core CPI หรือดัชนีราคาผู้บริโภคพื้นฐานเนี่ย มันออกมาต่ำกว่าที่ตลาดคาดไว้นิดหน่อย ซึ่งประเด็นที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ไม่ใช่แค่ตัวเลขครับ แต่คือการที่มันไปเปลี่ยนความเชื่อของตลาดได้ยังไง แล้วทำไมการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆ แบบนี้ อาจจะเป็นสัญญาณแรกของทิศทางลมระลอกใหม่ในตลาดคริปโตก็ได้
น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยกันเลยดีกว่า ข้อมูลจาก Reuters บอกว่า ทันทีที่ตัวเลข CPI ออกมา โอกาสที่ธนาคารกลางสหรัฐหรือ Fed จะลดดอกเบี้ย ในเดือนเมษา มันกระโดดจาก 38%ขึ้นไปเป็น 42%ทันทีเลยตัวเลขแค่ 4%ที่ขยับขึ้นนี่ มันเหมือนตลาดกำลังตะโกนบอก Fed ว่าพวกเราเห็นสัญญาณเงินเฟ้อชะลอตัวแล้วนะ คุณจะรออะไรอยู่แบบนี้หรือเปล่าคะ
โอ้โห เป็นการตีความที่เฉียบคมมากครับ เพราะมันสะท้อนภาพได้ชัดเจนเลย คือก่อนหน้านี้ตลาดค่อนข้างจะเชื่อเป็นตุเป็นตะเลยนะครับว่า Fed จะเล่นบทที่ปลอดภัยที่สุด
อืม คือรอให้ชัวร์ก่อน
ใช่ครับ รอไปก่อน อาจจะรอจนใกล้สิ้นสุดวาระของประธาน Fed อย่างเจอโรมพาวเวลในเดือนพฤษภา เพื่อให้มั่นใจแบบ100%ว่าเงินเฟ้ออยู่หมัดแล้วจริง ๆ แต่การที่ความเป็นไปได้ของเดือนเมษามันขยับขึ้นมา 4%เนี่ย มันคือรอยร้าวแรกของความเชื่อนั้นเลย ตลาดเริ่มส่งเสียงแล้วว่า เอ๊ะ หรือว่าเราไม่ต้องรอนานขนาดนั้นก็ได้
พอตลาดเริ่มคิดแบบนี้ ก็แปลว่า แรงกดดันเรื่องเงินเฟ้อที่เคยกังวลกันนักหนา มันอาจจะเบาบางกว่าที่คิด ซึ่งพอ Fed มีอิสระมากขึ้น ไม่ต้องพะวงกับเงินเฟ้อเป็นอันดับแรก มันก็เหมือนมีพื้นที่ให้หายใจมากขึ้นในการตัดสินใจเรื่องดอกเบี้ยใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ นั่นคือหัวใจสำคัญเลย การที่เงินเฟ้อดูไม่ร้อนแรง มันทำให้ Fed มีความยืดหยุ่นที่จะหันมามองเรื่องการกระตุ้นเศรษฐกิจได้เร็วขึ้น และเมื่อตลาดเริ่มได้กลิ่นว่าการลดดอกเบี้ยอาจจะมาถึงเร็วกว่ากำหนด เกมการลงทุนทั้งหมดก็เปลี่ยนไปทันทีครับ
แล้วความผ่อนคลายที่ว่าเนี้ยมันส่งผลมาถึงตลาดคริปโตโดยตรงเลยไหมคะ ปกติแล้วสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงสูงอย่างคริปโตเคอเรนซีเนี่ยจะตอบสนองกับเรื่องดอกเบี้ยพวกนี้ได้ไวกว่าตลาดอื่น ๆ หรือเปล่าคะ
ไวกว่ามากครับ เพราะตลาดคริปโตเนี่ยเขาขับเคลื่อนด้วยสภาพคล่องกับตำหลีดลงทุนหรือ investor sentiment เป็นหลักเลย พอความคาดหวังว่า Fed จะลดดอกเบี้ยเพิ่มขึ้น มันก็เหมือนเป็นการส่งสัญญาณว่ายุคเงินตึงกำลังจะจบลง
อ๋อ แล้วยุคเงินหายง่ายกำลังจะกลับมา
ใช่ครับ สภาพคล่องสูงกำลังจะกลับมา นักลงทุนก็จะกล้าที่จะโยกเงินออกจากสินทรัพย์ปลอดภัย มาสู่สินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนสูงแต่เสี่ยงกว่า หรือที่เรียกว่า risk on environment ซึ่งคริปโตคือด่านหน้าของสินทรัพย์ประเภทนี้เลยครับ
ว้าว งั้นหมายความว่าสัญญาณ CPI เล็ก ๆ น้อย ๆ แบบนี้ อาจจะเป็นเชื้อไฟที่จุดให้เกิดการวิ่งรอบใหม่ของ Bitcoin หรืออาจจะปลุกกระแส DeFi Summer รอบต่อไปได้เลยเหรอคะ
มันคือส่วนผสมที่สำคัญมาก ๆ ครับ อาจจะไม่ใช่ตัวจุดชนวนโดยตรงนะ แต่เป็นตัวที่ทำให้พื้นดินอุดมสมบูรณ์ พร้อมให้ไฟลุกโชน ลองนึกภาพกองทุนสถาบันใหญ่ ๆ ที่ถือเงินสดรออยู่ข้างสนามสิครับ
อืม กำลังรอจังหวะเข้า
ใช่ครับ พวกเขารอสัญญาณมหภาคที่ชัดเจนแบบนี้แหละ พอความเสี่ยงเรื่องดอกเบี้ยลดลง กำแพงในการตัดสินใจเข้าลงทุนในบิตคอยน์หรืออีเธอเรียมของพวกเขาก็จะต่ำลงไปด้วย มันคือการเปิดประตูให้เม็ดเงินก้อนใหม่ไหลเข้ามาในตลาดได้ง่ายขึ้นมาก
เข้าใจชัดเจนเลยค่ะ งั้นถ้าจะสรุปให้เห็นภาพก็คือ สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ไม่ใช่การที่ Fed เปลี่ยนนโยบาย แต่เป็นการที่ตลาดเปลี่ยนการคาดการณ์ของตัวเองไปก่อนล่วงหน้า และแค่การเปลี่ยนแปลงความคาดหวังนั้น ก็เพียงพอที่จะทำให้บรรยากาศในตลาดคริปโต เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือได้แล้ว
ใช่เลยครับ และนี่คือสิ่งที่น่าทึ่งในโลกการลงทุน โดยเฉพาะในตลาดที่มองไปข้างหน้าเสมออย่างคริปโต บางครั้งความน่าจะเป็นที่ขยับไปแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ ก็มีพลังมากพอที่จะเขย่ากระดาน และกำหนดทิศทางของตลาดในอีกหลายเดือนข้างหน้าได้เลยครับ
เป็นการวิเคราะห์ที่ทำให้เราต้องกลับมาคิดตามเลยนะคะ ซึ่งมันก็ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้นักลงทุนอย่างเราๆด้วยว่า หากตลาดคริปโตที่เคลื่อนไหวรวดเร็วขนาดนี้ เริ่มตอบสนองไปก่อนที่ Fed จะลงมือทำจริง ๆ แล้ว เราควรจะปรับกลยุทธ์ของตัวเองยังไงดี ควรจะเชื่อตามสัญญาณของตลาด หรือควรรอการยืนยันจากการกระทำของ Fed กันแน่ ถ้าชื่นชอบการวิเคราะห์ข่าวคริปโตแบบเจาะลึกเช่นนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Crypto News เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานและไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญในโลกคริปโตนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ